ชาวบ้านหรือแม้แต่พระธุดงค์ที่เคยผ่านเข้าไปในผืนป่าดอนสาง ก็มักจะมีเรื่องเล่าให้ฟังเหมือนๆกันหมดทุกคน ก็คือจะมีการพบเจอกับพรานหนุ่มที่มักจะบอกว่าตนเองนั้นอาศัยอยู่กลางผืนป่าแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ส่วนไหนจะคอยช่วยเหลือผู้ที่เข้าไปในป่าแล้วเกิดอันตราย ไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าพระธุดงค์พรานหนุ่มก็จะเข้าช่วยเหลืออยู่เสมอหรือไม่ก็มีอยู่หลายครั้งหลายหนที่พรานหนุ่มยังห้ามทำร้ายสัตว์ป่าพวกนั้นหากว่าไม่มีความจำเป็น โดยเฉพาะกับสัตว์ใหญ่ๆที่เกินจะล่าเอาไปเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตได้เพราะว่าสัตว์ป่าบางจำพวกนั้นเป็นสิ่งที่หายากมากอาจจะสูญพันธุ์จนลูกหลานไม่รู้จักในกาลต่อไปก็จะขอร้องให้ปล่อยมันไปทุกครั้งเพราะว่าส่วนใหญ่ที่พรานหนุ่มช่วยเอาไว้ก็จะปล่อยไปเองทุกครั้งเช่นกันเป็นพรานที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นพรานสักเท่าไหร่ซึ่งก็ดูขัดแย้งกันอยู่พอสมควร อีกเสียงก็มีเสียงเล่าลือกันบอกว่าพรานหนุ่มไม่ได้เป็นคนเหมือนอย่างที่เห็นเห็นกัน หากแต่เกิดจากวิชาอาคมของพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ได้ชุบเลี้ยงขึ้นมาจากความกำพร้าที่ถูกทิ้งเอาไว้ในป่า ท่านก็เลยสร้างหุ่นพยนต์ขึ้นมาคอยดูแลเลี้ยงดูจนเติบโตขึ้นมา และมีร่างใหม่ที่เป็นคนจะได้ดูแลได้ง่ายๆจากร่างเดิมที่เป็นลูกเสือโทนกำพร้าและคอยแวะเวียนมาสอนสั่งวิชาอาคมให้ในยามที่ท่านธุดงค์ผ่านเข้ามาในผืนป่าแห่งนั้นหรืออีกอย่างก็คือเสือสมิงนั่นเองตามคำบอกเล่าของพระธุดงค์อีกหลายรูปที่เคยผ่านเข้ามา หรือบางท่านก็ได้รับการฝากฝังไว้ก่อนที่พระธุดงค์ผู้เป็นอาจารย์จะมรณภาพไป ให้คอยแวะเวียนมาสอนสั่งขัดเกลาจิตใจให้ละจากการเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ให้กินเนื้อสัตว์ด้วยกัน หรือแม้แต่คนก็ตาม ก็เลยเติบโตมาเหมือนว่าตัวเองนั้นเป็นคนเสียมากกว่าจะเป็นเสือที่เป็นชาติกำเนิดมาตั้งแต่ต้น แต่ไม่ว่าพรานหนุ่มจะเป็นอะไรก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครที่ผ่านเข้ามาในผืนป่าเพื่อหากินและไม่เคยมีใครเห็นว่าพรานหนุ่มจะเป็นเสือสมิงตามที่ได้ยินมาส่วนใหญ่จะเชื่อกันว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาเสียมากกว่าแต่แม้ว่าจะเห็นว่าเป็นคนก็ใช่ว่าจะมีคนเข้าไปพบเจอกันได้ง่ายๆ นอกเสียจากว่าผู้นั้นจะมีภัยอันตรายเข้าจริงๆเท่านั้นแต่แล้วซึ่งก็เป็นพรานที่อยู่และหากินในผืนป่าแห่งนั้นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆในป่าและไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบเจอกับเรื่องราวร้ายๆเพราะอยู่มาได้จนอายุป่านนี้แล้วแต่อะไรมันก็ไม่ได้จริงแท้แน่นอนเสมอไป จนแกเข้าไปล่าหมูป่าได้ตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากนักหลังจากที่เข้าไปนั่งข้างดักยิงสัตว์มาทั้งคืน พอได้ก็ชำแหละเอาส่วนที่ต้องการขนออกไปได้ในรุ่งเช้าที่เหลือก็จะทิ้งเอาไว้เป็นอาหารของสัตว์อื่นๆต่อไประหว่างที่กำลังเดินทางกลับออกมาจากป่าโชคร้ายถูกเสือลายพาดกรดักเข้าระหว่างทาง จากกลิ่นคาวเลือดและเนื้อสดๆที่ชำแหละมาด้วยมันไม่ปล่อยให้มีโอกาสได้ตั้งตัวประจันหน้าได้ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีตาแพ้วหลับหูหลับตาหมอบอยู่ตรงนั้นเองเพราะคิดว่ายังไงดูท่าแล้วตัวเองจะไม่รอด มีปืนกระดันพาดสะพายย่ามเอาไว้ด้วยเนื้อที่หนักอึ้งเหมือนว่าช่วงเวลานั้นวิญญาณคงจะหลุดออกจากร่างไปแล้วแต่แปลกที่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงร้องคำรามของมันดังลั่น ก่อนที่เสียงนั่นจะค่อยๆห่างไกลออกไป ผ่านไปได้ครู่ใหญ่ๆก็ค่อยๆลืมตาขึ้นทำใจแล้วกับความตายแต่กลับพบว่าตัวเองยังอยู่ในสภาพที่ยังสมบูรณ์ดีอยู่ไม่มีบาดแผลใดๆและยังมีชีวิตอยู่ด้วยปืนและย่ามก็ยังอยู่ที่ตัวอีกอย่างก็คือไม่รู้ว่าเสือลายพาดก่อนนั่นมันหายไปไหนแล้ว เห็นเพียงแค่ร่างของพรานหนุ่มที่สะพายหน้าไม้เดินเลยออกไปซึ่งไม่เหมือนกับอาวุธที่พรานทั่วๆไปใช้กัน และนี่อาจจะเป็นพรานหนุ่มที่เคยได้ยินมายังไม่ทันที่จะได้พูดคุยถามไถ่อะไรพรานหนุ่มก็เดินหายไปอย่างรวดเร็วที่รอดตายมาได้ก็คงจะเป็นเพราะพรานหนุ่มช่วยเอาไว้ตามที่เคยได้ยินมาว่าพรานหนุ่มช่วยคนมาแล้วหลายรายแต่ไม่รู้ว่าช่วยด้วยวิธีไหนเพราะมัวแต่หลับหูหลับตาจนไม่เห็นอะไรเลย แต่คณะพ่อโชคดีที่รอดตายมาได้ กลับมาถึงหมู่บ้านก็ได้เล่าให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้ฟัง มีคนยืนยันว่าเคยได้รับการช่วยเหลือจากพรานหนุ่มจริงๆแต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นว่าพรานหนุ่มจะเป็นเสือสมิง ตามที่เคยได้ยินมาจากพระธุดงค์หลายรูป จนเมื่อคราวที่ตาไพแกได้เข้าไปในป่าเพื่อจะล่าสัตว์ตามปกติที่ทำอยู่ทุกวันและไปพบเจอกับพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งเข้าซึ่งดูแล้วพรรษาคงจะไม่มากนัก หลังจากนั้นแกก็ได้นำเอาอาหารไปถวายให้เช้าวันที่5ที่พระธุดงค์หนุ่มปรากฏนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ ตาไพรก็ได้เอาอาหารไปถวายให้เหมือนทุกวันเพราะท่านไม่เข้าไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน ท่านบอกว่าหาขุดหัวเผือกหัวมันที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นฉันได้เพราะเห็นว่ามีอยู่มากมายหาได้ง่ายๆระหว่างที่นั่งสนทนากันอยู่ได้ไม่นานนักจู่ๆก็มีเสือลายผาดก่อนเดินเยื้องย่างเข้ามาไม่รู้ว่ามันผ่านมาหรือมันดักแอบซุ่มดูอยู่นานแล้ว มันเดินเข้ามาจ้องตาเขม็ง พอได้ระยะที่จะกระโจนเข้าใส่แต่จู่ๆมันก็ต้องผงะทำท่าทางขู่ร้องคำรามเหมือนจะกลัวอะไรสักอย่าง ทั้งตาไพและพระธุดงค์หนุ่มที่นั่งตะลึงงันอยู่ทั้งๆที่ปืนก็วางอยู่ใกล้ๆแต่ว่ามือไม้อ่อนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หันกลับไปด้านหลังก็เห็นมีพรานหนุ่มยืนจังก้าอยู่ตาจ้องเขม็งไปที่เสือลายผาดก่อนตัวนั้น ดูไอ้เสือนั่นมันก็กลัวเกรงๆพรานหนุ่มอยู่พอสมควร แต่สุดท้ายมันก็ตัดสินใจ พุ่งกระโจนเข้าใส่ตะไพกับพระธุดงค์หนุ่มที่นั่งอยู่ทันที พรวดเดียวจวนจะถึงตัวพรานหนุ่มก็พุ่งพรวดสวนออกไปทันทีเช่นกัน แต่ร่างที่พุ่งออกไปนั่นไม่ได้เป็นพรานหนุ่มอย่างที่เห็นตอนแรกแต่กลับเป็นร่างของเสือลายพาดกรไม่ต่างกัน ยิ่งทำให้ทั้งพระทั้งคนต่างกันนั่งตัวแข็งทื่อทำอะไรกันไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแน่ ตาไพแกยังมีสติดีอยู่และเคยรู้เรื่องของพรานหนุ่มกับเสือสมิงมาก่อน จึงได้กระซิบบอกกับพระอาจารย์หนุ่มตามที่ได้รู้มาช่วงเวลานั้นทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าแข้งขาอ่อนไปด้วยกันทั้งคู่คงต้องรอให้ทุกอย่างนั้นสงบลงซะก่อน ว่าจะกลายไปเป็นเหยื่อให้กับเสือตัวไหนหรือไม่มองไอ้ลายสองตัวสู้กันอยู่ได้ไม่นานมากนัก เพราะตัวที่เป็นพรานหนุ่มดูจะใหญ่โตและแข็งแรงมากกว่า กัดกระชากไอ้ลายอีกตัวเหวี่ยงไปมาไม่เป็นท่าจนสุดท้ายมันก็ยอมแพ้วิ่งกระโจนหนีไปในที่สุดเหลือเพียงแค่ตัวที่เป็นพรานหนุ่มร่างก็ค่อยๆคืนเป็นคนอีกครั้งแล้วก็เดินจากไปอย่างรวดเร็วไม่มีใครกล้าแม้จะเอ่ยปากถามทั้งพระทั้งคนต่างก็เคยเห็นกันเพียงแค่ครั้งแรก แม้จะเคยได้ยินเรื่องราวของเสือสมิงกันมาบ้างแม้ว่าจะเป็นคนละเรื่องราวคนละที่ก็ตามตาไพแกได้นั่งสนทนาอยู่กับพระธุดงค์หนุ่มถึงเรื่องของพรานหนุ่มนั่น จนเมื่อมาเห็นกับตาก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เพราะว่าพรานหนุ่มต้องคุ้มครองพระธุดงค์หนุ่มจนปลอดภัย อึดใจต่อมาขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งสนทนากันอยู่ จู่ๆไอ้ลายพาดก่อนนั่นก็ดันย้อนกลับมาอีก กะว่าจะเอาตาไพกับพระธุดงค์ไปเป็นเหยื่อให้ได้ แต่ว่าตาไพแกได้สติคืนมาอย่างดีอยู่แล้ว จึงได้รีบจับปืนยกขึ้นมาแล้วก็ยิงสวนเข้าไปหนึ่งนัดก่อนแต่ว่ากระสุนมันพลาดเป้าก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาจนถึงตัวจู่ๆมันก็กระเด็นออกไปอีกครั้ง ตาไพได้จังหวะจะยิงซ้ำอีกแต่ดันมีร่างของเสืออีกตัวโผล่เข้ามายืนขวางเอาไว้ มีเสียงร้องห้ามออกมาเป็นเสียงของคน คงจะเป็นเสียงของพรานหนุ่มตามที่เคยได้ยินมา ว่ามักจะห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์พวกนี้ แกจึงได้หยุดปล่อยให้เสือสมิงพรานหนุ่มจัดการเอาเอง ด้วยการพุ่งเข้าไปขย่ำไอ้ลายนั่นจนหมดเรี่ยวหมดแรงในเวลาที่ไม่นานมากนักกลายเป็นเสือสิ้นลายไปทันทีแถมเสือสมิงพรานหนุ่มยังกัดกระชากลากเอาร่างของไอ้ลายพาดก้อนนั่นออกไปด้วยจนหายลับเข้าไปในผืนป่าดูท่ามันคงจะเข็ดขยาดไปอีกนานไม่กล้ามายุ่งกับคนหรือว่าพระธุดงค์อีก เห็นกับตาถึงสองครั้งสองคราแบบนั้น ยิ่งทำให้จำได้ไม่มีวันลืมทั้งพระหนุ่มและตาไพ ตาไพแกบอกว่าไม่เสียชาติเกิดที่ได้มาเห็นด้วยตาของตนเองส่วนพระธุดงค์หนุ่ม ก็เกิดความมานะภาคเพียรบำเพ็ญภาวนามากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่ที่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นและตาไพแกก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์ไปในที่สุด หันมาเข้าวัดเข้าวาถือศีลบำเพ็ญภาวนาเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปจวบจนแก่เฒ่าชรา และตายอยู่ในวัดนั่นเอง